ก่อนที่มันจะมีมรสุมทะเลมันจะสงบ
ต่อยอด
โอ้ย
<laughs> แสดงว่ามีเก็บอะไรไว้แน่ๆเนี่ย
อะไรนะ
ฮะ
digital forensic
อ่าฮะ
นิติดิจิตอล
โอเค
ฮะเต็มรูปแบบเอาเป็นว่าเอายกตัวอย่างเอาง่ายๆ
อืม ครับ
ถ้าอันนี้ผมพูดลอยๆนะพูดลอยๆ แอนนา
อืม
ไอจีไปหาแตงโมใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วแตงโมมีการตอบทาง IG
ครับ
เวลา 22.11 แป๊บแป๊บ
อืม
นี่เรารู้ใช่ไหม
อืม
เห็นแล้ว
แล้วตัว กติก
อืม
มีการบอกหามือถือแตงโมไม่เจออยู่ไหนกติกโทรไปเพื่อดูว่ามือถืออยู่ไหน
ครับ
แล้วฮิปโปมีการโทรไปตอนเวลา 20.226 แล้วก็คุยสั้นๆได้ยินเสียงเหมือนลมอะไรเงี้ยอันนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้เรารับรู้กันหมดแล้วใช่ไหม
ครับ ใช่ฮะอืม
แล้วถ้าเกิด แตงโมปิดมือถือล่ะ
อืม แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ใช่ไหมใครเออเออ
เออ เออ อืม